มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน
ท้าให้อ่าน
โอ้ยคึกคัก
คึกคักน่ารัก
เราร้อนสู้อากาศมาก
ครับเราอยู่กินที่ภาคเหนือ
ใช่แล้วนะคะเราอยู่
อากาศมันเย็น
พี่ป่วยอะไรเหรอคะ
อากาศมันเย็น
พี่กบไม่สบายใช่ป่ะคะ
มันช่างหนาวเหน็บเสียเหลือเกิน
ดูป่วยอะพี่มันไม่ได้หนาวแหละอันเนี้ยนะคะอ้าวเราอยู่กับน้องๆชาวเชียงใหม่นะคะที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศเชียงใหม่
ครับ
เชื่อว่ามีหลายๆท่านที่เป็นแฟนเพจใน
ครับ
Facebook ของเราอยู่เชียงใหม่เหมือนกัน
ครับ
อาจจะไม่ได้มาแต่ว่านั่งลุ้นอยู่หน้าจอทั้งจอทีวีทั้งจอคอมพิวเตอร์เลยทั้งจอสมาร์ทโฟนด้วยอ๋อเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันได้หลายทาง
อ๋อ ใครเพิ่งดูก็เข้าไปกดไลค์กันได้นะครับทาง
เข้าไปกดไลค์กันได้นะคะร่วมสนุกสนานกันได้นะและถึงแม้ว่าเราจะมาไกลกันขนาดนี้เรายังคงเล่นเพื่อให้อยู่
ท้ายอ่านนะครับ ครับ เราเล่นเพื่อให้บ้านตาดรินทอง
จังหวัดชัยภูมินั่นเองนะคะวันนี้เราจะมากับหนังสือโจทย์อะไรแล้วน้องๆที่จะมาร่วมรับคำถามเราจะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนไปชมกันก่อนเลยค่ะ
ครับ
ท้าให้อ่านขออาสาพาน้องๆไปเรียนรู้สิ่งต่างๆในธรรมชาติรอบตัวกับหนังสือเล่มนี้ เนื้อหาในหนังสือจะบอกเล่าเรื่องราวในธรรมชาติเช่นต้นไม้สารพัดประโยชน์นอกจากจะให้ร่มเงาและอากาศที่สดชื่นแล้วยังสามารถใช้ทำกระดาษใช้สร้างบ้านทำเครื่องเรือนอย่างโต๊ะเตียงตู้ได้อีกด้วย และสิ่งที่น้องๆหลายคนสับสนเช่นมะเขือเทศพริกแดงมันฝรั่งหรือแม้กระทั่งแครอทนั้นแท้จริงแล้วเป็นผักหรือผลไม้กันแน่ ถ้าพร้อมแล้วไปร่วมหาคำตอบคลายความสงสัยไปกับน้องๆสารสาสน์วิเทศเชียงใหม่ครับ
หมู่เฮาสารศาสตร์วิเทศเชียงใหม่พร้อมแล้วเจ้า
เย้ มาเลยมาเลยมาเลย ชั้นประถมต้นนะคะวันนี้เหล่าผู้กล้าที่มารับคำท้าของเราพร้อมกับหนังสือโจทย์เล่มนี้
100 เรื่องน่ารู้จากธรรมชาตินะครับ
ซึ่งอ่านได้จากใน Facebook ของเราเหมือนกันเนาะจะได้ร่วมกันตอบคำถามพร้อมๆกันคราวนี้เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าจะตอบได้หรือเปล่า
ก่อนจะรู้กันมีกำลังใจสำคัญของน้องๆครับอยู่ด้านนู้นครับอยู่เป็นเด็กม.ปลายนะครับผม
ครับผมตรงนั้นนะฮะ
สวัสดีครับน้องๆครับผม
วันนี้ถอดคอซองมาเพื่องานนี้เลยโดยตรง
ครับผมนี่คือใส่ชุดแบบไปเวทมาเลยนะครับ
ชุดไปเวทชุดไปเวทจริงเหรอ
เชียร์โลกเชียร์โลก
โอเคสำหรับคำถามของเรานะคะยังคงเหมือนเดิมนะคะข้อแรกนะคะมาจากหนังสือโจทย์นะคะแล้วเราจะให้หนังสือไปตามจำนวนคนที่ตอบถูกนั่นเองนะคะตอนนี้ถ้าพร้อมแล้ว
ครับ พร้อมไหม
พร้อมไหม อ้าวถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ
ไปเล่นเพื่อให้กันเล
ไปเล
ย
ย ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกมาจากหนังสือโจทย์นะคือเรื่องของดอกไม้นั่นเองนะคะพี่ทรายมีรูปดอกไม้มาให้ดูมีมากมายหลายชนิดเลยทีเดียวนะคะฝากไว้แล้วที่พี่กบจะมีดอกอะไรกันบ้างนั้นไปดูแล้วท้าให้คิดเลยค่ะ
อันแรกเลยอะไรอ่ะ
ดอกกุหลาบ
มันยังไงลักษณะยังไง
กลิ่นหอม
กลิ่นหอมสีอะไร
สีแดงสีแดงสีแดงเข้ม
แล้วสีอื่นมีไหมกุหลาบ
ไม่มี มีแต่สีแดง
บางคนบอกมีบางคนไม่มี
สีขาวกับสีเหลืองค่ะสีขาวกับสีเหลือง
อ๋อมีสีขาวสีเหลืองก็มีแล้วเคยกินกันไหม
ไม่เคยกินแล้วติดคอตายเลย
ฮะ
กินแล้วติดคอตายเลย
ใครบอกเรากินแล้วตาย
เพราะการมามีหนาม
อ๋อมีหนามถ้ากินแล้วหนามติดคอ
ใช่ไปโรงพยาบาลก็ไม่หาย
หนามตามคอเลยก็อย่าไปกินหนามสิเขากินดอกเขากินดอกกันจริงกินดอกไม้กันอันนี้อะไร
ถ้ากิน ดอกเข็ม
สำคัญยังไงอันนี้
น้องหนูกับหนูชอบเด็ดกันไปเล่นแล้วก็เอามากินนะคะ
กินดอกเข็มกินยังไงอะ
กินน้ำมันนะคะ
ลองกินน้ำดอกเข็มเล่นที่ไหนคะไปเล่นอะไรกันที่ไหนคะ
ที่บ้านนะคะ
ที่บ้านหนูอ๋อมีดอกเข็มอยู่แล้ว
ชอบแอบพ่อกับแม่
อ๋อชอบแอบพ่อแม่เดี๋ยวพ่อแม่รู้ใช่ไหมคะตอนนี้รู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
ค่ะน้องหนูชอบเก็บไปกิน
คุณพ่อคุณแม่ดูทีวีรู้แล้วนะคะไม่เป็นไรหรอกเด็กๆก็ต้องกินกันอันนี้อะไร
ดอกกระเจี๊ยบ
ดอกกระเจี๊ยบมีประโยชน์อะไรคะ
เอามาทำน้ำได้ผมกินทุกเช้า
กินทุกเช้าเลยกินอะไร
กินกระเจี๊ยบ
กินน้ำกระเจี๊ยบหรือกินดอกกระเจี๊ยบ
กินน้ำกระเจี๊ยบ
กินน้ำกระเจี๊ยบทุกวันเลย
ไม่ใช่กินดอกกระเจี๊ยบนะ
หนูเวลาเราเอาใส่ในน้ำซุปแล้วกลิ่นหอมของกระเจี๊ยบมันก็จะโชยขึ้นมาค่ะ
แล้ว เวลา
เอาดอกกระเจี๊ยบใส่ในน้ำซุปด้วย
ค่ะ
ฮะ เหรอกินบ่อยไหมคะ
อ๋อที่โรงเรียนก็ทำค่ะ
อ๋อที่โรงเรียนทำนะคะเรื่องดอกไม้น้องๆตอบกันหลากหลายคำถามจะเกี่ยวกับดอกไม้ยังไงนะครับฟังจากพี่สายครับ
เกี่ยวกับดอกไม้แน่นอนนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเหนือด้วยนะคะเป็นอาหารขึ้นชื่อกันเลยทีเดียวนั่นก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวนั่นเองนะคะนี่วางอยู่นี่นี่นี่นะคะส่วนประกอบสำคัญของมันก็คือดอกเงี้ยวนะคะคำถามมีว่าข้อใดคือดอกเงี้ยวระหว่างกอไก่ หรือว่า ขอไข่ค่ะ
บุกถึงถิ่นขนมจีนน้ำเงี้ยวทั้งทีต้องไม่พลาดที่จะรู้จักดอกเงี้ยวกันคิดว่าคือข้อไหนครับ
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
น้องๆเขาตอบขอไข่คือดอกเงี้ยวทั้ง30คนเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะอ้าวน้องโน้ตว่าไงลูก
ทำไมพี่โน้ตคิดว่าข้อนี้ครับ
เพราะว่าผมเคยเห็นยายทำครับ
ยายทำอะไรครับ
ขนมจีนครับ
ขนมจีนทำเส้นหรือว่าทำอะไรครับ
ทำน้ำครับ
ทำน้ำอย่างเดียวเส้นไปซื้อเอาใช่ไหมครับโอเคครับผม
ครับ
อร่อยไหมเราชอบกินไหม
ชอบมาก
รสชาติยังไงเหรอ
ไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่ครับ
อ๋อเขาเรียกขนมจีนอะไรครับ
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
กอไก่มันเหมือนดอกกระเจี๊ยบครับ
คิดว่าเป็นดอกกระเจี๊ยบเคยเห็นที่ไหนเลยน้ำกระเจี๊ยบ
สะดวกซื้อที่ร้าน
ที่ร้านอ๋อแล้วเขามีดอกอย่างนี้ให้เลยเหรอ
ไม่ครับเป็นน้ำครับ
อ้าว
เป็นน้ำอย่างเดียวรู้ได้ไง
แล้วรู้ได้ไงดอกอันนี้คือดอกกระเจี๊ยบล่ะ
เคยเห็นครับ
เคยเห็นที่ไหน
เคยเห็นที่แถวแถวสวนครับ
เอาไปสวนอีกแล้วเมื่อกี้ไปร้าน
เอา ไปไกลแล้วไอ้เนี่ย
ไปสวนอีกแล้วไปสวนที่มีดอกกระเจี๊ยบ
มีร้านมีสวนด้วยอ่ะ
เพราะว่ามันเหมือนที่ใส่ในไข่พะโล้
อ๋อกอไก่ใส่ไข่พะโล้ดอกกระเจี๊ยบอ่ะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้เขาบอกเป็นน้ำกระเจี๊ยบอันนั้นเป็นไข่พะโล้ได้ไงเนี่ย
มัน
ก็หนูเห็น
พี่
เอายังไงดี
คนละทางเลยนะเนี่ยเห็นที่ไหนเห็นที่ไหนคะ
เห็นในไข่พะโล้
เห็นในไข่พะโล้เลย
คือเราผ่าไข่ออกมาปั๊บเป็น
หรือใน เปิดมัน
ไม่
ดอกไม้อย่างนี้เลย
มันอยู่ในน้ำ
อ๋ออยู่ในน้ำไข่พะโล้
ข้อขอไข่ที่น้องเลือกตอบเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงใครเคยกินมั่ง
ขอไข่รสชาติยังไง
จืด
จืดอ้าวนี่จืดอันนี้หวาน
หวาน
เอาละ
คนละที่กัน อันนี้จืดหวาน
เค็ม
อันนี้เค็มจืดหวานเค็มมันดอกเดียวกันหรือเปล่าถามกองเชียร์รสชาติยังไงคะ
จืด
จืด
เจิดเอาเจิดสองละเจิดสองละเจิดสองละ
จืดสองแล้วจืดสองแล้ว รสชาติไงคะ
จืดค่ะ
จืดสาม
สามสาม
รสชาติไง
จืด
จืดสงสัยจะจืด
สี่ มีหลากหลายคำตอบนะคะแต่ว่ายังไงตอนนี้ก็เลือกมาแล้วนะว่าเป็นข้อขอไข่มาฟังคำเฉลยกันดีกว่าค่ะว่าข้อไหนจะเป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ
ในข้อแรกนี้จะสะสมขุมทรัพย์หนังสือได้หรือไม่
ข้อขอไข่ค่ะ รับหนังสือไป30เล่มมา ขึ้นมา
ดอกเงี้ยวหรือดอกงิ้วนั้นคือดอกไม้จากต้นงิ้วที่จะเริ่มบานในช่วงเดือนมกราคมและจะเริ่มร่วงในเดือนเมษายนและพฤษภาคม ซึ่งคนภาคเหนือนิยมเก็บมาตากแห้งและนำมาปรุงเป็นเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยว เพราะนอกจากจะทำให้มีความเข้มข้นกลมกล่อมและก็อร่อยแล้วยังช่วยบำรุงเลือดลมและบำรุงร่างกายอีกด้วย ส่วนข้อกอไก่นั้นคือดอกโป๊ยกั๊กหรือจันแปดกลีบซึ่งเป็นเครื่องเทศของประเทศจีนที่คนไทยนิยมใส่ในต้มพะโล้ครับ
ผ่านไปแล้ว1ข้อ
ครับ
ข้อต่อไปยังคงเป็นคำถามจากหนังสือโจทย์เหมือนเดิมเปลี่ยนนิดเดียว
อะไรฮะ
เปลี่ยนตรงที่เราจะคูณ2ให้กับจำนวนคนที่ตอบถูกนะคะแต่จะเป็นอะไรนั้นตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
ครับ มาไปเล่นเพื่อให้กันต่อเลย
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อที่2นะคะยังคงมาจากหนังสือโจทย์ค่ะเรามาพูดถึงถั่วนั่นเองนะคะถั่วเป็นพืชที่ให้โปรตีนสูงนะคะและก็มีอยู่มากมายหลายชนิดนะคะทั้งถั่วลิสงถั่วฝักยาวถั่วงอกถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
ถั่วลิสง
น้องหนูชอบกินนะคะ
น้องหนูชอบยังไงคะ
ย่ากับยายชอบซื้อมาให้กินบ่อยๆอะค่ะ
อ๋อถั่วลิสงลักษณะยังไงคะ
มีตัวถั่วอยู่ข้างในอะค่ะ
มีตัวถั่วฝักยาว
ผมเคยกินถั่วฝักยาวกับส้มตำ
ชอบกินส้มตำเหรอกินกับใครครับ
กินกับพ่อแม่และพี่ด้วย
โอ้ ทำไมพ่อแม่ชอบกินส้มตำล่ะครับ
มันอร่อย
อร่อยรสชาติยังไงรสชาติไง
เผ็ด
เลอเผ็ดและถั่วเนี่ยล่ะถั่วฝักยาวล่ะรสชาติไงครับ
อร่อย
อร่อยยังไงมันยังไง
มันมีเม็ดอยู่ข้างใน
อ๋อมีเม็ดข้างในด้วยชอบเม็ดข้างในถั่วฝักยาวถั่วงอก
ยายผมขายถั่วงอกครับ
ยายขายถั่วงอกเลยเหรอขายยังไง
ยาย ขายก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายถั่วงอกนะครับอย่ามาซื้อถั่วงอกกับคุณยายนะฮะไม่มีอะไรเลยเหรอลูกชิ้นหมูอะไรไม่มีมีแต่ถั่วงอกเหรอ
มีครับ
ขายที่ไหนครับคุณยาย
ขายที่ดอยสะเก็ด
อ๋อทำไมต้องใส่ถั่วงอกอ่ะคุณยายบอกไหมครับ
ไม่บอกครับ
ไม่บอกเป็นสูตรลับคุณยาย
ถั่วถั่วถั่ว
เอ้า
ถั่วมาอยู่ทางไหนคนก็ตามไปกิน
คนตามไปกินถั่วเอางี้อย่าเพิ่งไปกินเลยฟังคำถามจากพี่สายก่อนดีกว่าเรื่องถั่ว
เป็นเพลงที่แปลกมากนะคะอ้าวคำถามมีอยู่ว่าถั่วชนิดใดนะคะที่เติบโตอยู่ใต้ดินระหว่างข้อกอไก่นี่เลยถั่วลิสงนะคะหรือว่าข้อขอไข่ถั่วฝักยาวค่ะ
คุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าข้อนี้ถั่วชนิดใดเติบโตอยู่ใต้ดิน
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ในข้อนี้น้องๆเขาตอบกอไก่ทั้ง30คนครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่ายังไงไอด้า
หนูลองไปเล่นทรายกับน้องแล้วมันเห็น
อ๋อไปเล่นทรายไปเล่นทรายกับน้องที่ไหนที่ไหน
ที่บ้าน
ไปเล่นแล้วไงคะ
ไปเล่นแล้วมันเจอเปลือกถั่วลิสงมันตกอยู่พอเดินเดินตามมันไปเจอ
โอ้ยมีตกอยู่แล้วตามมันไปเลยตกอยู่ปั๊บเฮ้ยถั่วลิสงเปลือกตามไป
เดิน นี่เขาเดิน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 เดินเดิน
อ๋อเดินเหรอเดิน เดิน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 แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เดิน
แล้วก็ไปเจอผลมัน
ไปเจอผลมัน คนทิ้งไว้หรือเปล่า
เขามากินแถวนั้นหรือเปล่าแน่ใจหรือเปล่า
คนทิ้งไว้มั้ง
ดึงขึ้นมามันเจอราก
ก็มีคนไปทิ้งไง
มันมีไส้เดือนมันมี
มันเลยงอก
มันเลยงอกหรือเปล่าฮะ
ไส้เดือน มันมีไส้เดือน
มีไส้เดือนด้วยแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
จบ
จบ
จบเอาจบเลย
มีไส้เดือน
ว้าย
หล่นจบเลย
จบเลย
ตัวฝักยาวผมเคยเห็นแล้วมันมีต้นด้วย
อ๋อ
อ๋อเคยเห็นถั่วฝักยาวมีต้นเห็นที่ไหนครับ
เห็นที่สวนปู่
สวนของปู่
คุณปู่ปลูกไว้กี่ต้นถั่วฝักยาวเนี่ย
3
3 ต้น
3 ต้น
ไว้เลี้ยงชีพตลอดปี
พอเหรอ
ไม่เก็บกินไงเก็บกินไง
อ๋อโอเค
ทำเป็นนมค่ะทำเป็นนม
ฮะ
ทำเป็นนม
เป็นนม
อะไรอะคะ
นมที่เราดื่ม
นมถั่วลิสง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับที่มันไปโตอยู่ใต้ดินนะลูก
หนูกินนมถั่วเหลืองเปล่าอ้าวกองเชียร์กองเชียร์
อ่ะ
ตอบข้ออะไรคะ
กอไก่
ทำไมอะคะ
เพราะว่าเป็นพืชที่อยู่ในดิน
หนูรู้ได้ไง
เพราะเคยไปดึง
เคยไปดึงที่ไหน
นี่ไง
ที่ข้างบ้านเพื่อน
ดึงข้างบ้านเพื่อน
ชาวเชียงใหม่คะบ้านใครปลูกถั่วลิสงและเอ๊ะทำไมมีมือมืดมาดึงเจอตัวแล้ว
นี่เลยอารมณ์ไหนถึงอยากรู้ไปดึงเล่นเนี่ยอารมณ์ไหน
อยากรู้
อยากรู้ว่ายังไง
มันคือ ผักหรือถั่ว
อยากรู้มันคือผักหรืออะไรอารมณ์หิวด้วยตอนนั้น
นี่ถ้าอยากรู้จักพี่ไม่ต้องดึงพี่นะ
ดึงเสร็จแล้วไงต่อ
เอาไปล้างแล้วเอามากิน
เอาไปล้างอีก เอาไปกินฟรีด้วย
จะถูกหรือไม่ฟังคำเฉลยค่ะ
สำหรับข้อ 2 นี้จะสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มได้อีกหรือไม่
ข้อกอไก่ค่ะ เก่งมากขึ้นมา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 
ถั่วลิสงเป็นพืชตระกูลถั่วที่เรานิยมกินกันไม่ว่าจะนำไปต้มหรือนำไปใส่ในอาหารประเภทยำหรือส้มตำถั่วลิสงจัดเป็นพืชดอกหรือพืชน้ำมันผลของต้นจะเกิดจากการผสมพันธุ์กันของเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียภายในต้น เมื่อผสมเกสรแล้วส่วนปลายของยอดเกสรตัวเมียจะแห้งรังไข่ที่อยู่ใกล้ๆกับโคนของก้านใบจะเติบโตยาวออกมาและพุ่งลงไปในดิน ต่อมาในส่วนนี้จะเจริญเป็นฝักถั่วลิสง ซึ่งฝักถั่วลิสงนั้นจะอยู่ในดินตลอดเวลาจนกว่าจะเก็บเกี่ยวส่วนถั่วฝักยาวนั้นเป็นพืชไม้เลื้อยฝักของมันเติบโตบนต้นไม่ได้เติบโตใต้ดินครับ
ส่วนข้อต่อไปนี่สิสำคัญ
ครับสำคัญอย่างไร
ข้อที่ 3จำนวนคนที่ตอบถูกคูณ3ไปแต่ว่าเป็นคำถามอ่านสด เป็นคำถามอ่านสดนะคะตั้งใจกันให้ดีตอนนี้เตรียมตัวเลยค่ะ
ไปเลยไปเลย
ข้อที่3ของเราเป็นคำถามอ่านสดนะคะพี่สายมีภาพของหลักกิโลเมตรมาให้ได้ดูกันแล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับคำถามของเราท้าให้คิดเลยค่ะ
มาเลยครับอ่านกันหน่อย
สี่แยกอินโดจีนกรุงเทพย่างกุ้งดานังนราธิวาสสิงคโปร์
รู้จักที่ไหนบ้าง
กรุงเทพ
กรุงเทพเป็นไงครับ
เป็นเมืองหลวงของเชียงใหม่
ประเทศไทยประเทศไทย
ของประเทศไทย
โอเคลักษณะยังไงใครเคยไปบ้าง
มีรถไฟฟ้าด้วย
รถไฟฟ้า
มีคอนโด
มีคอนโดไกลไหมกรุงเทพ
มีสนามบิน
มีสนามบินชื่อว่าสนามบินอะไรในกรุงเทพ
ดอนเมืองดอนเมือง
ดอนเมือง
ดอนเมือง
เคยไปยังไงเราเคยไปยังไง
ผมขี่รถไฟ
ขี่รถไฟไปเลยโอ้โห อันนี้เหนือว่าขึ้นรถไฟ
ขึ้นเครื่องบิน
อันนี้ขึ้นเครื่องบินปกติย่างกุ้ง
พัทยา
พัทยาย่างกุ้งอยู่พัทยาน่าจะเป็นร้านอาหารย่างกุ้งนะครับ
มีคนย่างกุ้งเยอะ
อ๋อย่างกุ้งก็คือว่ามีคนย่างกุ้งกินใช่ไหมแล้วทำไมต้อง706อ่ะ
เพราะว่าสถานที่มันไกลขนาดไหนอะค่ะ
อ๋อกุ้งอยู่ไกลแค่ไหน706คือเลขอะไรครับ
706
หน่วยเป็นอะไรครับหน่วยเป็นอะไร
กิโลเมตร
กุ้งห่างจากแผ่นดิน706กิโลเมตรอ๋อต้องไปเอากุ้งไกลมากเลยอ่ะ
ย่างกุ้ง706 บาท
706 บาท เป็นย่างกุ้งบุฟเฟ่ดานัง
พม่า
ดานังอยู่พม่า
มันเป็นภาษาของพม่า
ดานังเป็นภาษาพม่าเลยนราธิวาส
เป็นจังหวัดที่อยู่ทางใต้
อ๋อไกลจากเชียงใหม่ไหม
ไกลจนรถไฟไม่ถึง
ไกลแค่ไหน
ไกล
ไกลไกลจนโอ้โหเด็กจินตนาการไม่ออกเลย
ไกลเหมือน รถไฟ ต่อกันเป็นล้านคัน
โอ้โหไกลมากๆเลยข้างบนสุดเลยสี่แยกอินโดจีน
น่าจะเป็นของคนจีนนะครับ
อ๋อสี่แยกนี้คนจีนเลยเจ้าของ
สี่แยกที่อยู่ประเทศจีน
อ๋อสี่แยกนี้อยู่ในจีนแต่ทำไมเขียนภาษาไทยล่ะ
คนไทยจะได้อ่านออก
อ๋อเวลาคนไทยไปเที่ยวเมืองจีนจะได้อ่านออก โอ้โหน้องๆนี่จินตนาการนี่เรื่องชื่อนี่หลากหลายเหลือเกินคำถามจะเกี่ยวกับไอ้นี่ยังไงนะเฮ้ยฟังจากพี่สายครับ
ชื่อมีเยอะแยะมากเลยนะคะแต่ว่าพี่สายเลือกถามเกี่ยวกับสี่แยกอินโดจีนนี่นะคะชื่อแรกเลยนะคะที่เห็นในภาพเนี่ยหมายถึงอะไรระหว่างข้อกอไก่นะคะศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งทางเศรษฐกิจหรือว่าข้อขอไข่เป็นสี่แยกที่มีคนจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
สี่แยกอินโดจีนเป็นสี่แยกสำคัญในภาคเหนือจะมีความหมายตรงกับข้อใด
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ในข้อสุดท้ายครับน้องๆส่วนใหญ่วิ่งมาทางกอไก่แต่มีเลือกตอบขอไข่อยู่2คน
คราวนี้เดี๋ยวไปคุยกับน้องๆทางขอไข่ก่อนมี2คนนะว่าสี่แยกอินโดจีนต้องเป็นแยกที่มีคนจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแน่ๆเลย
เพราะว่าเขาบอกแล้วว่ามีคนจีนอยู่แล้วก็สี่แยกประจำหนูเคยไปสี่แยกก็จะมีหมู่บ้านมีบ้านอะไรเยอะอยู่แล้วค่ะ
สี่แยกนี่คือเป็นชุมชนนะแล้วพอชื่ออินโดจีนแปลว่าชุมชนคนจีนใช่ไหม
สี่แยกและอินโดคือ
น่าจะเป็นภาษาของเขาค่ะ
อ๋อสี่แยกอินโดแปลว่ามีคนพอมีจีนปั๊บจีน
จีน
สี่แยกมีคนจีน
เย่ก็มันจีนอ่ะอ้าว
ถ้าหนูตอบกอไก่มันก็ไม่ถูกอยู่ดีเพราะว่าศูนย์กลางคมนาคมขนส่งทางเศรษฐกิจมันก็ต้องอยู่ริมริมแถวแถวตรงที่ไม่มีสี่แยกเพราะว่าตรงนั้นมันมีหมู่บ้านแล้วจะไปตั้งได้ไงอ่ะ
สี่แยก
จะมาเป็นศูนย์กลาง
มีไฟแดงไปศูนย์กลางเศรษฐกิจได้ยังไง
จะมาขนส่งอะไรกันตรงนั้น
รถไปติดตรงสี่แยก ไปศูนย์กลางคมนาคมขนส่ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เรื่องแล้วผิดแล้วผิดแล้ว
ถ้าเป็นศูนย์กลางมันควรจะอยู่แถวไหน
ก็จะอยู่แบบตรงนี้เป็นคมนาคมขนส่งและตรงนี้จะเป็นแบบทางเลื่อนกลับไปกับรถจะได้ไปอย่างง่ายดายไม่ต้องติดไฟแดง
อ๋อมีทางสะดวก
อยู่ตรงขอบขอบหน่อยไม่ต้องไปอยู่ตรงสี่แยกก็ได้
นี่คือปัญหาระดับชาติ
มาก
จะได้ส่งทันใจคน
นี่ไงส่งของได้ทันใจนี่ไง
เรื่องแค่นี้
เนี่ย
อ้าวฝั่งนี้บ้าง
ทำไมครับข้อนี้
ผมเคยไปครับ
ไปไหนไปไหน
ไปมันเป็นทางไปบ้านปู่ของผมครับ
โอ้ปู่อยู่แถวนี้เลย
เอาเหรอ
โอ้โห
ปู่เป็นคนจีนเปล่า
เป็นคนไทยนี่แหละครับ ไม่มีคนจีนครับมีแต่คนไทย
อ๋อ สี่แยกนี้เป็นคนไทย
มันจะเป็นไปได้ยังไงเราโธ่เอ้ย
อ๋อ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางผ่านของการที่ขนส่งครับ
ทำไมครับ
แถวนั้นมันเป็นที่โล่งเพราะฉะนั้นไม่มีบ้านคนอยู่จะมีถนนแทน
โอ้มีที่โล่งไม่มีบ้านคน
มันโล่งมันโล่งนี่
เขาไม่เห็นคนสักคนเลยคนจีนได้ไง
ตอบมาแล้วนะคะให้เหตุผลมาแล้วคราวนี้เรามาฟังคำเฉลยกันดีกว่านะคะว่าคำตอบที่ถูกจะเป็นกอไก่หรือว่าจะเป็นขอไข่ค่ะ
ในข้อสุดท้ายจะคว้าขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มได้เท่าไหร่
กอไก่ค่ะ174เล่มรับไปเลยวันนี้เย้
ภาพหลักกิโลเมตรนี้เป็นหลักกิโลเมตรยักษ์ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกก่อนจะเข้าตัวเมืองจังหวัดลำปาง เป็นที่สะดุดตาสำหรับนักท่องเที่ยว บนหลักกิโลเมตรนี้บอกว่าถ้าจะไปสี่แยกอินโดจีนต้องเดินทางอีก 252 กิโลเมตร โดยสี่แยกอินโดจีนหรือสี่แยกร้องโพเป็นสี่แยกจุดตัดของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 และถนนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกด้านใต้ที่ตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โครงการสี่แยกอินโดจีนเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2540 กำหนดให้จังหวัดพิษณุโลกเป็นสี่แยกอินโดจีนเพื่อเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งภายใต้ยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง บริเวณสี่แยกอินโดจีนจึงมีป้ายบอกทางติดตั้งเหนือถนนทั้ง 4 ด้านของทางแยกเพื่อบอกระยะทางไปยังเมืองเศรษฐกิจสำคัญในประเทศเพื่อนบ้านทั้ง 4 ทิศได้แก่ ทิศเหนือไปคุนหมิงประเทศจีน ทิศตะวันตกไปย่างกุ้งประเทศพม่า ทิศตะวันออกไปดานังประเทศเวียดนาม และทิศใต้ไปกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
จากคำถามที่หนูถามไปว่าหนองไหลออกมาเกิดจากการที่ร่างกายของเรากำลังทำอะไรคำตอบก็คือข้อกอไก่ค่ะกำจัดเชื้อโรคค่ะ ในร่างกายของเราจะมีเม็ดเลือดขาวที่คอยต่อสู้กับเชื้อโรคที่จะเข้ามาในบาดแผลของเราเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นก็จะมีซากของเชื้อโรคและเม็ดเลือดขาวที่ตายไปจนกลายเป็นหนองค่ะดังนั้นการเป็นหนองคือกระบวนการกำจัดเชื้อโรคของร่างกายค่ะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ตอบถูกด้วยนะคะรับของรางวัลไปเลยค่ะ
และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้ง 11 คน ส่วนท้าให้อ่านท้าให้ตอบวันนี้เป็นคำถามสนุกๆจากพี่ยารินดา
วันนี้ก็มีคำถามจากหนังสือ 100 เรื่องน่ารู้จากธรรมชาติเอามาถามกันค่ะ ไม่ว่าผักหรือผลไม้ก็มีประโยชน์กับร่างกายทั้งนั้นนะคะ แต่บางทีน้องๆอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะอันไหนผักอันไหนผลไม้นะคะ อันนี้พี่ก็เลยจะเอามาถามว่าข้อไหนคือผลไม้นะคะ ระหว่างกอไก่มะเขือเทศกับขอไข่แครอทก็สามารถที่จะเข้าไปดูคำตอบใน Facebook กันได้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาท้าให้ตอบแล้วค่ะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้โดยส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรืออีเมล read@thaipbs.or.th หรือผ่านทาง Facebook ของเราครับ สัปดาห์นี้เรามีกรอบรูปแม่เหล็กจากพี่ยานินดามอบให้1รางวัลและหนังสือวิทยาศาสตร์ฉลาดรู้เรื่องแบคทีเรียและไวรัสมอบให้อีก10รางวัลประกาศรายชื่อผู้โชคดีสัปดาห์หน้าครับ
เอาละค่ะโอ้โหวันนี้ผลงานดีเยี่ยมมากนะคะ174 เล่มเดี๋ยวเราหาร2แบ่งกับเพื่อนเนาะแบ่งกับเพื่อนที่ชัยภูมินะคะเป็น87
ครับ
เล่มแล้วเพื่อนๆก็คือบวกไปอีก30 เล่มที่น้องๆมีสต็อกมาให้ในตอนแรกนะคะสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่ที่นี่เวลาเดิมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน
รู้สึกดีใจที่เขามาเขาอยู่ไกลก็มาถึงดีใจมากเลยที่ได้รับหนังสือแล้วก็ได้เล่นเกมกับพวกพี่เขา
ก็ในวันนี้นะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติเนาะที่ทางรายการได้มาถ่ายทำที่โรงเรียนแล้วก็รู้สึกว่าในรายการนี้ค่ะก็ยิ่งส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้ละอ่อนเนี่ยกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะคิดมากขึ้นค่ะ
ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน